ก่อนการกวนทะเลน้ำนม พระวิษณุเคยขอให้นาควาสุกีเป็นเชือก แต่วาสุกีลังเลเพราะรู้ว่าพิษแห่งกาบกูดจะปลดปล่อยอีกครั้ง พระองค์จึงให้คำสัตย์ว่า จะยอมเจ็บเพื่อโลก เมื่อกวนทะเลเริ่ม วาสุกีถูกยึดทั้งสองด้านโดยเทพและอสูร เปลวพิษพ่นออกจากปากเผาทั้งสวรรค์ แต่ด้วยความซื่อสัตย์วาสุกีไม่ละหน้าที่ หลังสงครามสิ้นสุด พระศิวะ มอบพรให้วาสุกีเป็นราชาแห่งนาคผู้คุ้มครองโลกใต้บาดาลตั้งแต่นั้นมาทุกคำสัตย์ของนาคจึงศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าคำสาบานใดๆ